สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้านะครับ เช้าวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่า เช้าๆแบบนี้ จะพาเพื่อนๆ อ่า มาเลาะ แถวแถวปลายนาครับ ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศดีไหม เดี๋ยววันนี้ผมมามาอยู่ที่ คอกวัวนะครับ อยู่ที่ปลายนา ก็จะมา เอาขี้วัวไปใส่ผักนะครับ ยังมี ยังมีขี้วัวอีก เยอะอยู่นะครับ หลายกระสอบอยู่ ก็ อ่า ก็กวาดกวาด รวมๆกันไว้ เนี่ยครับ นี่ ทยอยมาเอาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวฝนตกมันจะเปียก มันจะหนักขึ้นกว่านี้อีกเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคน มาดูระบบโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับผม ระบบที่ใช้อยู่ก็จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับ มีแบตเตอรี่ทั้งหมด สี่ ลูกนะครับ ลูกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ Deep Cycle ที่ใช้ในงานโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างหนักมากเลยนะครับ ก็จะมีตัวโมดูลควบคุมการชาร์จนะครับ เพื่อสั่งตัดไฟ ไม่ให้ใช้ไฟ แบตเตอรี่เยอะเกินไปนะครับ มันก็จะมี ไฟบ้านเข้ามาผสม ใช้ผสมกันนะครับ ระหว่างไฟบ้านกับแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ ฝั่งสีขาวก็จะเป็น ดี ซี แล้วก็มี Surge Protection ฝั่งสีแดงก็จะเป็นฝั่งของ เอ ซี นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ อ่า เรามาดู เรามาดูไฟกันนะว่า อ่า มีได้ ได้เยอะไหมนะครับ ตอนนี้ อ่า แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ประมาณหกโมงครึ่ง ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็จะมาดูโหมดของ ของอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามพัน วัตต์นะครับ ใช้ไฟจาก สาม แหล่งจ่าย มี ไฟ เอ ซี ไฟ ดี ซี แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้เป็นโหมด เอ ซี อยู่นะครับ ตอนนี้ไฟกระพริบสีเขียวๆนั่นก็คือ แผงโซลาร์เซลล์กำลังชาร์จเข้ามานะครับ นี่คือกระแสชาร์จของมันนะครับ ตอนนี้ มีชาร์จเข้ามาแล้ว สาม แอมป์ มี power ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด วัตต์นะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมี charger อยู่ในตัวเป็น เอ็ม พี พี ที ห้าสิบ แอมป์นะครับ สามารถ ชาร์จแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ ใช้ไฟบ้านชาร์จได้ด้วยนะครับผม ราคาก็ หมื่นนิดๆนะครับ ประมาณหมื่นหกถึงหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ใช้ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่าส่วน ส่วนไฟบ้านนะครับ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเราจะ ดึงไฟบ้านผมก็จะต่อหม้อมิเตอร์ไว้เพื่อเพื่อดูว่าอ่า อ่าเราดึงไฟบ้านเข้ามาใช้เยอะแค่ไหนนะครับ ก็จะมีหม้อมิเตอร์อีกหม้อหนึ่งที่ที่ผมซื้อมาติดตั้งเองนะครับ ระบบนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ